หากคุณได้เห็นคลิปนี้โปรดหยุดฟัง เพราะในคลิปนี้มีคำตอบ หัวข้อสุดท้ายวันนี้คือเหนื่อยแค่ไหน ทำไมถึงยังสู้ จับไพ่ที่ได้บทสวดเดินทางปลอดภัย หลวงพ่อจรัญ คำทำนาย แม้จะเหนื่อยเหมือนเดินทางไกลในพายุ ไม่มีใคร support ไม่มีแม้เสียงปรบมือ แต่ในใจลึกๆของคุณมีศรัทธาในเส้นทาง คุณเชื่อว่าทุกก้าวจะพาไปถึงที่หมาย ไม่ว่าวันนี้จะล้มจะหลงจะเปลี่ยวเหงาคุณก็ยังสู้ เพราะคุณไม่อยากจบชีวิตนี้โดยไม่ลองเดินถึงปลายทางด้วยตัวเอง เพราะอะไรถึงยังสู้ เพราะใจคุณมีความเชื่อว่าฟ้าไม่ได้ทอดทิ้งคนดี และคุณเลือกที่จะไม่ทิ้งตัวเองต่างหาก บทสวดแนะนำ นะโมเมสัพพพุทธานัง นะโมเมสัพพธัมมานัง นะโมเมสัพพสังฆานัง สวดเพื่อแคล้วคลาดเดินทางปลอดภัยใจมั่นคงเหมาะมาก ในวันที่กำลังต่อสู้ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากพิมพ์ใต้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับพลังงานดีๆ และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อส่งต่อให้เพื่อนๆที่กำลังเหนื่อยแต่ใจสู้ด้วยนะครับ